เราเป็นตัวแทนนักเรียน โรงเรียนอนุบาลหนองคาย สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาหนองคายเขตหนึ่ง จังหวัดหนองคาย ได้มานำเสนอโครงงานคุณธรรม เยาวชนไทยทำดีถวายในหลวง เรื่องจริยธรรมนำเยาวชนให้มีความซื่อสัตย์ The Good Citizen Champion ดังมีรายนามผู้ร่วมงานดังต่อไปนี้ หนึ่ง เด็กหญิงเจนนี่อุทุมมา สอง เด็กหญิงมีนาสิทธิรัตน์ สาม เด็กหญิงมนชนกโหนนอก สี่ เด็กหญิงมุทิตาใจร่วม และดิฉัน เด็กหญิงวราอินมียืน พระสงฆ์ที่ปรึกษา พระครูภาวนาธรรมโคสิทธิ์ วัดโพชัย จังหวัดหนองคาย คุณครูที่ปรึกษา คุณครูเอกสิทธิ์อินมียืน และคุณครูสุจิตาลวิวัน ขอเชิญรับชมและรับฟังได้แล้วค่ะ
โครงงานคุณธรรม เยาวชนไทยทำดีถวายในหลวง เรื่อง จริยธรรมนำเยาวชนให้มีความซื่อสัตย์ เป็นโครงงานที่ส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมในด้านความซื่อสัตย์สุจริต ซึ่งนับว่าเป็นคุณธรรมที่ทุกสังคมจะต้องยึดถือปฏิบัติ เพราะถ้าสังคมใดขาดความซื่อสัตย์สุจริต สังคมนั้นก็จะไม่สงบสุข นอกจากนี้ยังได้รับความร่วมมือระหว่าง บ้าน วัด โรงเรียน โดยส่งเสริมการพัฒนาพฤติกรรมของเยาวชนในเชิงบวก มีจิตอาสา และมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของสังคมให้เกิดขึ้นกับเยาวชน เพื่อให้เยาวชนสามารถดำรงชีวิตอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข คณะผู้จัดทำจึงได้จัดทำและดำเนินกิจกรรมที่ส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม ที่มีกลุ่มเยาวชนชื่อว่า กลุ่มพิทักษ์รักความซื่อสัตย์ได้ลงมือปฏิบัติจริง อาทิเช่น หนึ่ง กิจกรรมโรงเรียนป้องกันการทุจริต สอง กิจกรรมธนาคารความดี สาม กิจกรรมนิทานคุณธรรม สี่ กิจกรรมสวดมนต์พระราชดำรัสเกี่ยวกับความซื่อสัตย์สุจริต ห้า กิจกรรมเข้าค่ายอบรมคุณธรรมจริยธรรม คณะผู้จัดทำหวังเป็นอย่างยิ่งว่ากิจกรรมดังกล่าวจะมีประโยชน์แก่ผู้ที่สนใจและนำไปเผยแพร่เพื่อแก้ปัญหาพฤติกรรมอันไม่พึงประสงค์ของเยาวชน และเป็นพื้นฐานในการพัฒนาเยาวชนให้เป็นพลเมืองที่ดีของสังคมและประเทศชาติต่อไป ที่มาและความสำคัญของโครงงาน โรงเรียนอนุบาลหนองคาย มีนโยบ ในเรื่องของคุณธรรมนำความรู้ จึงจัดกิจกรรมที่เน้นการส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม เพื่อปลูกฝังให้นักเรียนเป็นคนดีของสังคม อีกทั้งในปัจจุบันสังคมเกิดปัญหาเศรษฐกิจบีบคั้น คนว่างงาน ฉกฉวยโอกาส เห็นแก่ตัว ทุจริตโกงกินขาดคุณธรรมจริยธรรมเพิ่มมากขึ้น เยาวชนมีพฤติกรรมที่เสี่ยงต่อการเป็นปัญหาของสังคมมากขึ้น ดังนั้นจึงมีความจำเป็นที่จะต้องปลูกฝังให้เยาวชนเป็นพลเมืองที่ดีของสังคมและประเทศชาติต่อไป
วัตถุประสงค์ หนึ่ง เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในวโรกาส ห้า ธันวามหาราช สอง เพื่อสร้างเสริมจิตสำนึกแห่งความรักชาติ ความซื่อสัตย์สุจริตให้แก่เยาวชน สาม เพื่อให้เยาวชนปรับเปลี่ยนค่านิยม โดยให้ความสำคัญและยกย่องคนดีที่มีความซื่อสัตย์สุจริต สี่ เพื่อให้เยาวชนมีขวัญและกำลังใจที่จะปฏิบัติตนเป็นคนดี ห้า เพื่อให้เยาวชนเป็นสมาชิกที่ดีของสังคม และดำรงชีวิตอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข ขอบเขตการศึกษา สถานที่ดำเนินการโครงงาน โรงเรียนอนุบาลหนองคาย กลุ่มเป้าหมาย นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า จำนวน สามร้อยสิบห้า คน ระยะเวลาดำเนินงาน สิบสี่ พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ถึง สามสิบเอ็ด มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด วิธีการดำเนินงาน วิธีการดำเนินงานโครงงานคุณธรรม เยาวชนไทยทำดีถวายในหลวง เรื่องจริยธรรมนำเยาวชนให้มีความซื่อสัตย์ของโรงเรียนอนุบาลหนองคาย ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ในครั้งนี้เพื่อให้เห็นถึงความสำคัญของกระบวนการดำเนินการ ผู้ดำเนินการได้เสนอรายละเอียดของวิธีการดำเนินการตามลำดับดังต่อไปนี้ หนึ่ง ศึกษาสำรวจข้อมูลจากการวิเคราะห์สภาพปัญหาของนักเรียน สภาวะของสังคมในโรงเรียน และสภาพปัญหาของบ้านเมืองในปัจจุบัน จากการสำรวจข้อมูลจะเห็นได้ว่า
เดี๋ยวหนูก็ได้แข่งแล้ว
โรงเรียนอนุบาลหนองคายเป็นโรงเรียนขนาดใหญ่
ตั้งสมาธิก่อน
มีนักเรียนจำนวนมาก
อืม
โดยเฉลี่ยแล้ว ห้องเรียนละไม่ต่ำกว่า สี่สิบห้าถึงห้าสิบ คน ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นักเรียนมีพฤติกรรมขาดความซื่อสัตย์สุจริต ลักเล็กขโมยน้อย ฉวยจับสิ่งของผู้อื่นไปใช้ก่อนได้รับอนุญาต ลอกการบ้านเพื่อน เห็นแก่ตัว ทางโรงเรียนอนุบาลหนองคาย จึงได้หาวิธีแก้ไขพฤติกรรมที่เสี่ยงต่อการเป็นปัญหาของสังคมดังกล่าว สอง ศึกษาหลักการ แนวคิด และหลักธรรมคำสั่งสอนที่เกี่ยวกับเรื่องความซื่อสัตย์สุจริต สาม แต่งตั้งคณะก รรมการคณะทำงาน กลุ่มเยาวชนหนูน้อยพิทักษ์รักความซื่อสัตย์ ครูที่ปรึกษาและผู้ปกครองนักเรียน สี่ จัดทำโครงงาน ห้า กำหนดแนวทางจัดกิจกรรม หก ประชาสัมพันธ์การจัดกิจกรรม มีการประชาสัมพันธ์การจัดกิจกรรม ให้นักเรียนเข้าร่วมกิจกรรมดังกล่าว ทั้งที่โรงเรียน สถานีวิทยุกระจายเสียงและทางอินเทอร์เน็ต เจ็ด ดำเนินการตามกำหนดการระยะเวลา สิบสี่ พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ถึง หนึ่ง มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด แปด สรุปโครงงานอภิปรายและข้อเสนอแนะ เก้า รายงานผลโครงงาน งบประมาณ หมวดเงินงบประมาณ หมวดเงินอุดหนุน ทั้งจากโรงเรียนอนุบาลหนองคาย จัดทำป้ายนิเทศ หนึ่งพันห้าร้อย บาท ครูและนักเรียนมีจิตอาสา ร่วมกันบริจาคเงินเป็นจำนวน หนึ่งพัน บาท
ผลการดำเนินงาน ผลการดำเนินงานตามโครงงานคุณธรรมเรื่อง จริยธรรมนำเยาวชนให้มีความซื่อสัตย์ สรุปได้ดังนี้ หนึ่ง นักเรียน ครู ผู้ปกครอง และชุมชน ได้มีส่วนร่วมในกิจกรรม เพื่อเฉลิมพระเกียรติแด่องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในวโรกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา ห้า ธันวามหาราช สอง นักเรียนโรงเรียนอนุบาลหนองคาย สามารถกำหนดหน้าที่ของตนเอง และสามารถนำไปปฏิบัติได้จริงอย่างต่อเนื่อง สาม นักเรียนโรงเรียนอนุบาลหนองคาย ดำเนินชีวิตตามกิจกรรมที่กำหนดไว้ โดยใช้หลักธรรมที่เกี่ยวกับความซื่อสัตย์สุจริต มาบูรณาการ ทำให้พฤติกรรมของนักเรียนเปลี่ยนไปในเชิงบวก ซึ่งเป็นลักษณะอันพึงประสงค์ของสังคม และนักเรียนสามารถดำรงชีวิตอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข เป็นเยาวชนที่ดีของประเทศชาติสืบไป สี่ พฤติกรรมการลอกการบ้านเพื่อนๆและตัวแทนต่างๆ ซึ่งการลอกการบ้านเพื่อนๆ เป็นพื้นฐานของความไม่ซื่อสัตย์ต่อตนเอง เพราะถัดมาอาจจะไปลอกเลียน หรือละเมิดลิขสิทธิ์ของผู้อื่น บทสรุปและข้อเสนอแนะ จากการศึกษาค้นคว้าและดำเนินงาน ตามกิจกรรมโครงงานคุณธรรมเรื่อง จริยธรรมนำเยาวชนให้มีความซื่อสัตย์ ได้รับประโยชน์คือ นักเรียนมีพฤติกรรมอันพึงประสงค์ดังต่อไปนี้ หนึ่ง นักเรียนมีจิตสำนึกแห่งความซื่อสัตย์สุจริต สอง นักเรียนมีความรับผิดชอบรักษาสิ่งของเครื่องใช้ สาม นักเรียนมีขวัญและกำลังใจที่จะประพฤติตนเป็นคนที่มีความซื่อสัตย์สุจริต โดยประเมินจากการที่นักเรียนนำเงินและสิ่งของที่เก็บได้เพื่อประกาศหาเจ้าของ เช่น กิจกรรมธนาคารความดี สี่ นักเรียนมีความสนุกสนานเพลิดเพลินในกิจกรรม ห้า นักเรียนมีความอดทนอดกลั้นต่อสิ่งต่างๆ ไม่โลภมาก ข้อเสนอแนะ ควรจัดกิจกรรมให้ครบทุกชั้น นักเรียนมีส่วนร่วมในกิจกรรมทุกคน
พวกเราขอจบการนำเสนอโครงงานด้วยเพลงความซื่อสัตย์ ซึ่งเป็นเพลงที่คณะของพวกเราแต่งขึ้นเองค่ะ
พวกเรานั้นจงมาจดจำ พวกเรานั้นจงมาจดจำและมันทำในแต่ความดี และมันทำในแต่ความดี